จำในหัวเราแล้วแหละ เหรียญสามเหรียญมีอะไรบ้างไหนลองตอบครูสิ
หัว
หัว
หัวหัวหัว ถูกไหม
หัวหัว
ก้อย
อะไรอีก
ก้อย
หัวหัวก้อยอะไรอีก
หัวก้อย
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 หัว
อืมหัวก้อยหัว
หัว
อะไรอีก
หัวก้อยก้อย
ก้อยก้อย
ก้อย
ก้อย
ก้อยก้อยก้อย สุดท้ายคือก้อยก้อยก้อยใช่ไหม คุณครูเคยสอนเราเรื่องกฎการนับถูกไหม แล้วในกฎการนับคุณครูเคยมีมี มีประโยคสั้นๆต่อท้ายว่าถ้าเราใช้วิธีการใช้หลักการกฎการนับเราไม่ต้องวาดแผนภาพต้นไม้ก็ได้ ครูอยากให้เราเอาตรงนั้นมาใช้ตรงนี้ลูก คือหมายความว่าตอนนี้เราโยนเหรียญสามเหรียญถูกไหม โยนกี่ครั้ง เราโยนกี่ครั้งจ๊ะ
อืม
หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นข้อนี้งานที่มีต่อเนื่องกันมีอยู่สามงานใช่ไหมเพราะว่าโยนสามครั้ง โยนหนึ่งครั้งออกออกหัวก้อย โยนครั้งที่สองก็อ่ะ เหรียญแรกออกหัวก้อย เหรียญที่สองก็ออกหัวก้อย เหรียญที่สามก็ออกหัวก้อย สองคูณสองคูณสองเป็นเท่าไหร่ สองคูณสองคูณสองเป็นแปด เพราะนั้นตอนนี้ sample space มีอยู่แปดตัวถูกไหม เพราะนั้น เอ็น เอส เท่ากับแปด โอเคไหม เอ็น เอส เท่ากับแปด พอเรารู้ว่า เอ็น เอส เท่ากับแปดแล้วทำไงต่อ ทำไงต่อ หาอะไรจ๊ะ
เหตุการณ์
หาเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่สนใจคือจงหาความน่าจะเป็นที่
เหตุการณ์
ทั้งสามเป็นไง ขึ้นแต้มเลย
งานหน้าเดียวกัน
ได้
อืม อ่ะ นี่คือเหตุการณ์ แผนภาพต้นไม้ครูขออนุญาตข้ามได้ไหมครูเชื่อว่าเราเขียนได้หมดแล้ว ได้ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งที่คุณครูอยากจะสอนพวกเราคือใช้เทคนิคลัดไปเลย ก็คือใช้กฎการนับ ย้อนกลับมาที่โยนเหรียญ สามเหรียญ เพราะนั้นมันมีสามงานที่ต่อเนื่องกัน เหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่หนึ่งมันเป็นได้คือหัวก้อยถูกไหม หัวแล้วก็ก้อย เหรียญที่สองก็เป็นได้คือหัวแล้วก็ก้อย เหรียญที่สามก็เป็นได้หัวแล้วก็ก้อย เพราะนั้น งานแรกที่เกิดขึ้นเป็นได้สองอย่าง งานที่สองเกิดขึ้นเป็นได้สองอย่าง งานที่สามเกิดขึ้นเป็นได้สองอย่าง เราก็ใช้วิธีลัดเลยสองคูณสองคูณสองเท่ากับแปด เพราะนั้น sample space ตรงเนี้ย มันคือแปด เนี่ยมันมีอยู่แปดตัว มันมีตัวอะไรบ้างเราก็ไปแตกแผนภาพต้นไม้เอง โอเค ครูผ่านได้ไหม
ได้
ค่ะ
ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสนใจคือตรงนี้ คือ เอ็น เอส เท่ากับแปด เนี่ยคือสิ่งที่เราสนใจเพราะโจทย์ให้หาความน่าจะเป็น โอเคนะคะ จากนั้นเรามาดูเหตุการณ์ ข้อที่หนึ่งถามว่า จงหาความน่าจะเป็นที่เหรียญทั้งสามหงายหน้าเดียวกัน หน้าเดียวกันมีอะไรมั่ง แน่นอน
หัวหัวหัว
หัวหัวหัวแล้วก็ก้อยก้อยก้อย
ก้อยก้อยก้อย
ถูกไหม เพราะนั้น เอ็น อี คือ
สอง
สอง
สอง พอ เอ็น อี เป็นสองแล้วความน่าจะเป็นได้เท่าไหร่
หนึ่งส่วนสี่หรือศูนย์จุดสองห้า
อืม มันก็เท่ากับ สองส่วนแปดหรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่เพราะเราตัดทอน นะคะจริงตอบเป็นเศษส่วนก็ได้นะไม่ต้องไปหาเป็นทศนิยมหรอกนะคะ ตอบเป็นเศษส่วนไปเลยก็ตอบหนึ่งส่วนสี่ ง่ายไหม
ง่าย
แต่ทีนี้แต่ ข้อเสียของการทำแบบนี้ คือ มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาด ถ้าเราไม่รู้ว่าใน sample space มีอะไรบ้าง เรารู้แค่ว่า sample space มีแปดตัว แต่เราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างมันจึงเกิดความยากในข้อที่สองจงหาความน่าจะเป็นที่ออกก้อยอย่างน้อยหนึ่งเหรียญ กรณีอย่างนี้ถ้าเราเกิดภาพจำในหัวเราแล้ว ว่าโยนเหรียญสามเหรียญออกก้อยอย่างน้อยหนึ่งเหรียญน่าจะมีอะไรบ้าง ถ้ามันเกิด
หัวหัวก้อย
เออถ้ามันเกิดภาพในหัวแล้วมันชัดเจนอ่ะมันโอเคแต่ถ้ามันเกิดภาพในหัวแบบไม่ชัดเจนเราอาจจะพลาดได้เพราะนั้น การกันพลาดที่ดีคือการเขียน sample space ออกมา ตอนนี้เราเขียนยัง
เที่ยง
ยัง เพราะในโจทย์ข้อที่หนึ่งมันง่ายถูกไหมเราก็เลยเลือกที่จะไม่เขียน เนี่ย โจทย์ข้อที่หนึ่ง มันง่าย เราไม่เขียน sample space แต่พอมาเจอข้อเอ่อพอมาเจอข้อสอง มันเริ่มมันเริ่มยากแล้ว มันเริ่มยากแล้วเพราะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีแผนภาพเลยคะ แผนภาพต้นไม้ออกมาก่อน นะคะมาดูแผนภาพต้นไม้ เขียนช่วยกันได้ไหม อันแรกคือ อะไรบ้าง
หัวหัว
หัวหัวหัวต่อไป
หัวหัวก้อย
หัวหัวก้อย
ต่อไปค่ะ
หัวก้อยหัว
หัวก้อย
ก้อยหัว
หัวก้อยหัวต่อไปค่ะ
ก้อยก้อย
หัวก้อยก้อย
หัวก้อย
หัวก้อยก้อยต่อไปค่ะ
ก้อยหัวหัว
ก้อย
หัวหัว
ก้อยหัวหัวต่อไปค่ะ
ก้อยหัวก้อย
ก้อยหัวก้อย
ก้อย
ก้อยหัวก้อยต่อไปค่ะ
ก้อยก้อยหัว
ก้อยก้อย
ก้อยหัว
ก้อยก้อยหัวต่อไปค่ะ
ก้อยก้อยก้อย
ก้อยก้อย
ก้อยก้อยก้อย
ก้อยก้อยก้อยเพราะนั้นตรงนี้เราเอามาเขียนเป็นเซตของ sample space ได้แก่หัวหัวหัว หัวหัวก้อย หัวก้อยหัว หัว ก้อยก้อย ก้อย หัวหัว ก้อยหัว ก้อย ก้อยก้อยหัวและก้อยก้อยก้อยครูเขียนครบไหมคะครบแปดไหม สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะครบ คราวนี้ เราก็มาดูว่า จงหาความน่าจะเป็นที่ออกก้อยอย่างน้อยหนึ่งเหรียญในข้อที่สองเรารู้อยู่แล้วว่า เอ็น เอส เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่
แปด
เท่ากับแปดต่อไปเราหา
แปด
เอ็น อี เราหา E ก่อน E ได้เท่าไหร่ลูก
อย่างน้อยหนึ่งเหรียญ
อย่างน้อยหนึ่งเหรียญมีอะไรบ้าง
เหรียญมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ทีนี้ใช่ไหม หนึ่ง สอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดจำนวน
สาม อันนี้ได้ไหม อันนี้เอาไหม
ไม่เอา
อย่าง
เอาไหม
ไม่
เอานะคะ
ออกก้อยอย่างน้อยหนึ่งเหรียญหมายความว่าไง
มันมากกว่า
ออกหนึ่งเหรียญได้ไหม
มากกว่าหนึ่งก็ได้
มากได้
ออกสองเหรียญได้ไหม
ได้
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 ออกสามเหรียญได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ได้
ได้ เพราะฉะนั้นออกก้อยอย่างน้อยหนึ่งเหรียญ เป็นได้หมดเลย เนี่ย ยกเว้นหัวหัวหัวใช่หรือไม่
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เอามาเขียนไว้ใน ไว้ในเหตุการณ์ E ก็คือ หัว หัวก้อย หัวก้อยหัว หัวก้อยก้อย ก้อยหัวหัว ก้อยหัวก้อย ก้อยก้อยหัว และก้อยก้อยก้อย มีทั้งหมดกี่ตัว เอ็น อี
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดตัว
เอ็น อีเท่ากับเจ็ดตัว
ตัว
เพราะนั้นความน่าจะเป็น พี อี ตามสูตรเลยเท่ากับ เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส จึงเท่ากับเศษเจ็ดส่วนแปด
ส่วน แปด
จบไหม จบไหม ง่ายไหม
จบ
อืม
ง่ายนะ ครูว่าง่าย พวกเธอว่าง่ายไหม
ง่าย
ง่าย ครูเชื่อว่าเธอทำได้นะ จงหาความน่าจะเป็นที่จะออกหัวมากกว่าออกก้อย อ่ะ ข้อนี้ถามหน่อย ออกหัวมากกว่าออกก้อย ได้เท่าไหร่
หัวหัวก้อย
แน่นอน เอ็น เอส เท่ากับเท่าไหร่ข้อนี้
แปด
เอ็น เอส เท่ากับแปดนะคะ หา E ก่อน E เท่ากับเท่าไหร่ ออกหัวมากกว่าออกก้อย มีอะไรบ้าง
หัวหัวหัว
ครูเลื่อนไปตรง sample space ให้หน่อย
มีอะไรบ้างอ่าอยากดูอันนี้ใช่ไหม หัวหัวหัวได้ไหม
ได้
ได้ไหม คำว่าออกหัวมากกว่าออกก้อย ออกหัวสามทั้งสามเนี่ยได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้
ก็มันไม่มีก้อยอยู่
เพราะอะไร มันไม่มีก้อยอยู่ ไหนมีใครคิดเหมือนนัชชาไหม มันจริงนะ มันจริงอย่างที่นัชชาพูดนะ ออกหัวมากกว่าออกก้อย แต่ออกหัวหัวหัวไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีก้อย อืม ได้ไหม คิดว่าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ มันต้องออกไหม อาโยนสามครั้ง เขาบอกว่าออกหัวมากกว่าออกก้อย เราเข้าใจคำนี้ว่ายังไง
ไม่เข้าใจเลย
ในสามเหรียญต้องมีเหรียญต้องมีเหรียญเดียวครับ
ไม่เข้าใจเลย ต้องมีอะไรนะลูก ยังไงนะ กิตเมธ
ครับ
อืม กิตเมธเข้าใจว่ายังไงลูก
เข้าใจว่าการโยนเหรียญหนึ่งครั้ง ที่ที่ที่มันมีสามเหรียญอะ ตัว ผลที่ออกมันต้องมีหัวมากกว่าก้อยใช่ไหม
มันต้องมีหัวมากกว่าก้อย มากกว่าก้อย ไม่มีก้อยได้ไหม
ก้อย
ก็ได้นะคะ
ไม่มีก้อยก็ได้
มันก็ต้องได้อยู่แล้วว่าครู
ก็ใช่ ก็ต้องได้ เพราะนั้นตอนนี้เราคิดลึกนะ คิดลึกเกินไป ถูกไหม นัชชาคิดลึกเกินไป
เพราะว่ามันต้องเสี่ยงแล้ว
เป็นคนชอบคิดลึกนะเราอ่ะ คิดตื้นๆ อย่าไปคิดเยอะนะคะ เขาบอกว่าออกหัวมากกว่าออกก้อยในสามครั้งที่เราโยนถูกไหมอ่ะในสามเหรียญที่เราโยนเนี่ย มันอาจจะออกก้อยหรือไม่ออกก็ได้ แต่โจทย์ต้องการ คือออกหัวมากกว่า เพราะฉะนั้นที่เป็นไปได้ ที่เป็นไปได้ก็จะมี หัวหัวหัว ถูกไหม หัวหัวก้อย
หัวหัวก้อย
หัวก้อยหัว หัวก้อยก้อยได้ไหม
ก้อยหัว
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้
หัวก้อย
ก้อยหัวหัวได้ไหม
ได้
ได้
ได้ครับ
ได้
ได้ ก้อยหัวก้อยได้ไหม
ไม่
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 ได้
ไม่ได้
ได้
ก้อยก้อยหัวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ก้อยก้อยก้อยได้ไหม
ไม่ได้
เพราะนั้นเหตุการณ์ที่สนใจตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่
สาม
มีอยู่สามหรือสี่
สี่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 
อ่า มีอยู่สี่นะคะ
สี่
หัวก้อยหัว แล้วก็หัวก้อยหัวหัว มีอยู่สี่ แสดงว่า N E ของเราเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นตอบเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งส่วนสอง
หนึ่งส่วนสี่
หนึ่งส่วนสองหรือหนึ่งส่วนสี่
สองหนึ่งส่วนสองหนึ่งส่วนสองครับหนึ่งส่วน
หนึ่ง
เฮ้ย N E ส่วนด้วย N S ถูกไหม N E คือสี่ N S คือแปด เพราะนั้นตัดทอนเหลือสี่หนึ่งสี่สี่
สอง
เป็นแปด แล้ว ยากไหม คิดว่ายากไหม ครูว่าง่ายนะ ครูว่าง่าย ครูก็คิดว่าพวกเราจะคิดเหมือนครูแหละ อ่ะ โจทย์ข้อนี้จะแคปหน้าจอไปไหม
ไม่
ไม่ เพราะว่าจำได้แล้ว ใช่ไหม อ่ะ ต่อไปข้อถัดไปนะ อยากให้ดูข้อถัดไป ทอดลูกเต๋าสองลูกหนึ่งครั้ง จงหาผลลัพธ์ทั้งหมดจากการทดลองสุ่ม ข้อนี้เขาให้เขียนแผนภาพต้นไม้ เขียนแผนภาพต้นไม้
ขี้เกียจ
ขี้เกียจเขียน เราเขียนผลลัพธ์มาเลยได้ไหม
ได้
ได้ ทอดลูกเต๋าสองลูกหนึ่งครั้ง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง S เท่ากับ ครั้งแรกเลย หนึ่งอะไร
หนึ่ง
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 หนึ่งหนึ่งอ่ะบอกครูหน่อยครูจะเป็นคนเขียน
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า
ห้าหนึ่ง
หนึ่งหก ถูกไหม อะไรอีก
สอง
สองหนึ่ง
สาม
สองสอง
สองห้า
สองสาม สองสี่ สองห้า แล้วก็สองหก สามหนึ่ง สามสอง สามสาม
สามสี่
สามสี่ สาม โอ้เลขสามครู พอดีดูเกมงูมากเกินไป <laughs> เคยเล่นเกมงูไทยไหม
ครับ
เคยเล่นไหม เกมงูที่มันแบบยาวๆ ตัดเล่นแบบปาดหน้ากันอะ สี่หนึ่ง เดี๋ยวว่างๆชวนพวกนี้เล่นเกมดีกว่า สี่สี่ สี่ห้า
สี่ สี่หก
ครูเข้าใจนะว่าเวลาพวกเธอทำการบ้านส่งคุณครูจะขี้เกียจเขียนขนาดไหนแบบ ขนาดครูยังรู้สึกแบบมันเยอะเลยอะ แล้วพวกเธอไม่ใช่แค่วิชาเดียวเรื่องหลายวิชา ถูกไหมครูเห็นใจพวกเธอนะ ครูเข้าใจนะ แต่เธอต้องทำ
หนูซาบซึ้งครู
แต่เธอต้องทำไง เพราะว่าพอเธอขึ้นมหาลัยเธอจะเจอหนักกว่านี้อีก ถ้าเธอไม่ไม่ฝึกทำจนชินแล้วเธอจะจะรู้สึกแย่ตอนขึ้นมหาลัย เธอจะท้อ ถ้าเธอเคยผ่านมันไปไปได้นะ
ผ่านไม่ได้
ถ้าผ่านมันไปได้ ถ้าเธอผ่านไปได้ขึ้นมหาลัยเธอสบายเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บฉันเคยผ่านมาแล้วประมาณเนี้ย หกสอง หกสาม หกสี่ หก ห้า หมดยังเนี่ย หมดแล้วนะ
หก
เกือบไม่รอด อ๋อ ครูรู้แล้ว แต่หน้าจอครูมัน delay หน่อยนึงนะ มัน delay หน่อยนึง อ่ะทีนี้มาดู ตอนนี้คุณครูได้ sample space นะคะ ในหน้าจอก็เกือบจะครบแล้วแหละ ครบแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะครบแล้ว ตอนนี้ครบยังในหน้าจอเธอครบยัง ครบยัง
ของหนูยังไม่
ของหนูยังไม่ ตอนนี้ครบยัง
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วนะ มัน delay หน่อยนึง อาจจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตของคุณครูช้านะคะ คราวนี้ถามหน่อยว่า เอ็น เอส มีทั้งหมดเท่าไหร่
สามสิบหก
มีสามสิบหกถูกไหม เพราะนั้นตัวส่วนต้องเป็นอะไรแน่นอน ถ้าหาความน่าจะเป็น
สามสิบหก
ตัวส่วนต้องเป็น สามสิบหกแน่นอน จงหาความน่าจะเป็นที่ออกแต้มรวมกันเป็นเจ็ดแน่ ออกแต้มรวมกันเป็นเจ็ดมีอะไรบ้าง ตรงนี้ต้องหา E ก่อน
สี่
หกหนึ่ง
สอง สองสี่
อะไรบ้าง ของอะไร
ห้า
หนึ่งหก
หกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่ง
หก
หนึ่งหก
หกหนึ่ง
อะไรอีก
หกหนึ่ง
หนึ่งหก หมดยัง
สองห้า
สองห้า
สามสี่
สามสี่
สี่สาม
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 ห้าสอง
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 หกหนึ่ง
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 หมดแล้ว
แน่ใจ
ครับ
โอเคนะ ก็จะมี อะไรล่ะ หนึ่งหก ถูกไหม หนึ่งหก สองห้า มีสองห้าก็ต้องมีห้าสองด้วย มีสามสี่ก็ต้องมีสี่สามด้วย มีหนึ่งหกก็ต้องมีหกหนึ่งด้วย โอ้ยเป็นเส้นทะแยงมุมเลยเว้ย เหมือนบิงโกเลย นะ เพราะนั้น
เย่
เอ็น อี เอ็น อี ได้เท่าไหร่จ๊ะ
ได้หก
เอ็น อี เท่ากับหก เพราะนั้นความน่าจะเป็นเขียนเขียนสูตรเสมอนะ จะได้ไม่ลืม พี อี เท่ากับ เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส
เอส
ตอบเท่าไหร่ หกส่วน
เจ็ดส่วนหก
สามสิบหก ตัดทอนเหลือ หนึ่งส่วน
ส่วน
หก ง่ายไหม ง่ายนะ คราวนี้ ข้อสอง หาความน่าจะเป็นที่ออกแต้มต่างกันสองต่างกันสองหมายถึงลบกันเหลือเท่าไหร่
เหลือสอง
เหลือสอง
ลบกันเหลือสองอะไรบ้างลบกันเหลือสอง
หนึ่งสาม
หนึ่งสามอ่ะเขียน e ออกมาก่อน e เท่ากับหนึ่งสาม อะไรอีกลูก
สี่สองสองสี่สองสี่สองสี่
สองสี่ อะไรอีก
สามหนึ่ง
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 สี่สอง สามห้า
สามหนึ่งแล้วก็สี่สอง
สามห้า
สอง สามห้า สามห้าก็ต้องมีอะไรอีก
หก
ห้าสามไหม
สาม
สาม
มีห้าสามอะไรอีกจ๊ะ
สี่สี่หก
สี่หก อะไรอีกจ๊ะ
หกสี่
หกสี่
มีสี่หกก็ต้องมีหกสี่หมดยัง หมดยัง หมดยังคะ
หมดแล้วครับ
แน่ใจนะ แน่ใจครูปิดวงเล็บนะมีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเหตุการณ์ E เนี่ย จำนวน เอ็น อี เท่ากับ
แปด
แปด
เท่ากับแปดแสดงว่าข้อนี้ความน่าจะเป็น พี อี เท่ากับ เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส ตอบเท่าไหร่จ๊ะ ตอบเท่าไหร่ ตอบแปดส่วนด้วยเท่าไหร่
แปดส่วนสาม
สาม
สาม
แปดส่วนสามสิบหกตัดทอนได้ไหม
แปด แปดแปดห้าสามสิบห้า
เอาสี่ตัดได้ไหม
แปด
สี่สองเป็นแปด
สี่สองเป็นแปด สี่เก้าสามสิบหกตอบเท่าไหร่
สองส่วนเก้า
ตอบสองส่วนเก้า ง่ายไหม ง่ายนะ ทำได้นะ ต่อไปจงหาความน่าจะเป็นที่ออกแต้มรวมกันไม่น้อยกว่าสี่ ไม่น้อยกว่าสี่หมายความว่าเป็น เป็นสี่ได้ไหม
ได้
เป็นสามได้ไหม
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้ เป็นห้าได้ไหม
ได้
ได้
เป็นหกได้ไหม
ได้
ได้
เป็นเจ็ดได้ไหม
ได้
นะ เป็นเจ็ด ได้ เป็นแปดได้ไหม ได้ไหม
ได้
ได้ เป็นเก้าได้ไหม
ได้
ได้ เพราะเขาบอกว่าจงหาความน่าจะเป็นที่ออกแต้มแล้วเอาแต้มมารวมกันแล้วมันไม่น้อยกว่าสี่
ได้ค่ะ
หมายความว่าพอเอาแต้มมารวมกันแล้วจะได้ต้องได้เท่ากับสี่ขึ้นไปถูกไหม มีอะไรบ้างล่ะ ที่เอาแต้มมารวมกันแล้วได้สี่ขึ้นไป เพราะนั้น E มีอะไรบ้าง
หนึ่งสี่
ตั้งแต่
หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสี่
เอางี้
สามสามหนึ่ง
เราจะใช้วิธีการเอาตัวที่ไม่ใช่ เนาะหาตัวที่ไม่ใช่ ดีกว่ามันจะได้ง่าย เพราะนั้นเราจะหาตัวที่มันน้อยกว่าสี่ก่อน รวมกันแล้วน้อยกว่าสี่มีอะไรบ้าง ถูกไหม
หนึ่
หนึ่งหนึ่งสอง
งสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
มีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง
สองหนึ่ง
หนึ่งสามได้ไหม
ได้
ไม่
หนึ่งสามก็เป็นสี่เอาสองหนึ่ง สองสองได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ หมดยังตัวที่มันน้อยกว่าสี่
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว เพราะฉะนั้น
แล้ว
เพราะฉะนั้น เอ็น อี เนี่ย เอ็น อี ตรงเนี้ย เราเอาสามสิบหกลบสามได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า
อืม เอ็น อี เท่ากับสามสิบหกลบสามเหลือเท่าไหร่
เหลือสาม
สิบสาม
เหลือสามสิบสามเพราะนั้นความน่าจะเป็น พี อี จึงเท่ากับ เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส ตอบสามสิบสามส่วน
สามสิบหก
สามสิบหกตัดทอนได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
เอาอะไรตัดสามหนึ่งสามสามหนึ่งสามข้างล่างสามหนึ่งสามสามสองหกตอบเท่าไหร่สิบเอ็ดส่วน
ส่วนสอง
สิบสองจบ ข้อนี้ผ่าน ต่อไปความน่าจะเป็นที่ออกแต้มลูกเต๋าทั้งสองเหมือนกัน แต้มที่เหมือนกันมีอะไรบ้าง
หนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม
มีอะไรบ้าง เออหนึ่งหนึ่งสองสอง
ห้าห้า
หกหกถูกไหม
สามสามสี่สี่ห้าห้าหกหก
E เท่ากับ
มีหก มีหก
หนึ่งหนึ่ง
หก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม
สอง สามสาม
สี่สี
สี่สี่ห้าห้าหกหก
่ ห้าห้าแล้วก็หกหกง่ายง่าย
หก
เพราะนั้น เอ็น อี มีค่าเท่ากับหก พีอีเท่าไหร่คะ
หก หกส่วนสี่สามสิบหก
หกส่วนสามสิบหกตอบเท่าไหร่
หนึ่งส่วนหก
หนึ่งส่วนหก